เมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้พวกเขาต้องเอาชีวิตรอด ในสภาวะที่รายได้หดหาย การพยายามหาของกิน โดยที่ไม่ต้องจกเงินในกระเป๋าไปซื้อแนวกินแลงคือทางออกที่ดีที่สุด วันนี้ รายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคก จะพาทุกท่านเดินทางดำดิ่ง มุดน้ำลงสู่ก้นห้วยของแม่น้ำดานูบ ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจนหำหด ไปกับไบรอันและเควิน เพื่อหาแนวกินแลงประหยัดค่ากับข้าว แม้จะล่วงเลยเข้าสู่เช้าของวันใหม่ แต่เรายังคงมองเห็นดวงอีเกิ้งบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน แสงของดวงตะเวนสาดส่องมา เป็นสัญญาณให้หลายชีวิต เริ่มต้นการทำมาหากิน เช้านี้แม่ใหญ่ศรียังคุมล้างไหไม่แล้วเสร็จ ทำให้ไก่แม่ลูกอ่อนของแก หลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายอแมนดา มันพากันมองหาบะเขียเคียสุกเหิม ถ้าหน่วยไหนออกสีแดงจากหน่อย มันจะพากันไปจิกกิน หลังจากพากันลักกินบะเขียเคียสุกจนหมดแล้ว มันก็พาลูกมาเขี่ยคอกๆอยู่ตรงนี้ เพื่อหากินมดกินแมงตามประสาไก่ทั่วไป แม่ไก่ จะทำหน้าที่เป็นครูฝึก สอนให้ลูกมันรู้จักการหากินเอง เมื่อได้เรียนรู้จากแม่ พวกมันจะเริ่มทำตาม เลียนแบบ นี่ถือเป็นการสั่งสอน ถ่ายทอดประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตของสัตว์จากแม่สู่ลูกในธรรมชาติ ก่อนที่ลูกไก่หลายตัว จะถูกจอนฟอนมาลักกิน ในขณะที่แม่ไก่ก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป บักหน่วยหนาหรือบักเขียบหลงยามหน่วยนี้ ใกล้สุกตาตีบายใหญ่กันเลยทีเดียว ตามันตีคักตีแน่ ตีจนว่าแตกพยะในบางจุด บักเขียบสุกยามนี้หวานแซ่บ สุกแล้ว ไม่มีแมงบ้งมาเจาะทางในเหมือนกับหน้าฝน ถ้าพอแบบนี้ ต้องฟ้าวปิดไปบ่มไว้ ไม่งั้น ซุมกระรอกกระแตจะมาลักเจาะไปกินก่อน Mango Flower กำลังเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งต้น คาดว่าอีกไม่นาน จะออกหน่วยน้อย มาให้พวกเราได้กินส้มกับพริกเกลือกันอย่างแน่นอน กกกระเดาหลังบ้านคุณนายลูซี่จากมิชิแกนกำลังปงดอกใหม่งามสะพรั่ง นี่ถือเป็นดอกของต้นไม้ ที่ได้รับความนิยมในการนำไปรับประทานเป็นอย่างมากในแถบนี้ ยิ่งถ้านำไปกินกับเมนูลาบ ถือว่าเด็ดสุดๆ โดยเฉพาะเมนูลาบวิลเดอบีส หรือว่าจะเป็นลาบควายไบซัน ถือว่าขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว ส่วนการเก็บดอกกระเดานั้น แม่บ้านจะใช้ไม้เส้าในการแม่นเอา ส่วนที่อยู่สูง จะใช้การขึ้นหาน เนื่องจากงามันน้อย ไม่เหมาะที่จะไต่ไป ช่างภาพของเราได้จับภาพแมลงตัวนี้เอาไว้ได้ ตอนแรกคิดว่ามันตกน้ำ และกำลังสิชักตาย แต่ดูไปดูมา เจ้าแมลงตัวนี้ ที่จริงแล้วมันกำลังวิ่งเล่นบนผิวน้ำ สร้างคลื่นเป็นวงกลมสวยงามอยู่ต่างหาก การเคลื่อนไหวเพื่อสร้างคลื่นบนผิวน้ำของมันดูคงที่และต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก ดูสวยงามแปลกตา และน่าพิศวงเป็นอย่างมาก เราไม่ทราบว่ามันเป็นแมลงชนิดใด ช่างภาพของเรา พยายามซูมเข้าใกล้ เพื่อให้เห็นตัวมันชัดๆ ดูลักษณะแล้ว คล้ายกับแมงกุดจี แต่มีการพึงปีกอ่อนออกมาที่ด้านข้าง นี่อาจจะเป็นแมลงกระเด้าน้ำสร้างคลื่นสายพันธุ์ใหม่ ที่เพิ่งถูกค้นพบเป็นครั้งแรกก็เป็นได้ ว้า ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นที่รู้จัก และได้เห็นกันบ่อยอยู่แล้ว บางพื้นที่เรียกกันว่า แมงมุมน้ำ หรือทางการเรียกกันว่า จิงโจ้น้ำ พวกมันเป็นแมลงที่อาศัยอยู่บนผิวน้ำ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ส่วนตัวที่กำลังเห็นวิ่งเล่นบนผิวน้ำอยู่นี้ มีขนาดไม่เท่ากับหัวเข็มหมุดเลยด้วยซ้ำ ส่วนเจ้าตัวนี้ คือปลาซิวหางแดง เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลาซิวที่มีขนาดเล็กที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย ถ้าได้จำนวนมาก นำมาหมกใส่ใบผักอีตูแซ่บคักเลย การรวมตัวกันของเจ้าแมลงพวกนี้ ดูแล้วราวกับกลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้น กำลังรวมตัวกันเพื่อออกทริปไปดูหมอลำเรื่องต่อกรที่ลาสเวกัส แมลงหลายร้อยตัวพากันแตกเย้ยวๆรวมกลุ่มกันที่ผิวน้ำ ถ้าสังเกตให้ดี เราจะพบว่า บางตัวนั้นแต่งไฟซิ่ง ติดหลอด แอล อี ดี ที่ใต้ท้องไว้ด้วย ตัวไหนมีไฟใต้ท้อง ถือว่าเท่กว่าหมู่กันเลยทีเดียว อากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องหลายวันทำให้ไบรอันและเควิน ไม่สามารถหาน้ำผึ้งมาขายสร้างรายได้ได้เหมือนเคย เพื่อเป็นการประหยัดรายจ่าย พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดโดยการมาหาปลาในแม่น้ำดานูบ ในพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ไบรอันเลือกวิธีหาปลาด้วยการลงเบ็ดตีตะกร้อหน้าดิน ในขณะที่เควิน เลือกที่จะขึ้นกกกระเดาเพื่อจอบยิงปลานิล ในแม่น้ำแห่งนี้ ชาวเมืองสากันว่ามีปลานิลใหญ่ แต่จากการสังเกต เควินพบว่ามีแต่ปลานิลน้อย เขานั่งเฝ้าจอบเบิ่งอยู่เทิงกกกระเดา ตัวไหนตัวไหนก็มีแต่ปลานิลน้อย ไม่เจอปลานิลใหญ่ไซส์สองโลเลย นั่งอยู่โดนเติบ เขาเลยตัดสินใจเลือกที่จะยิงเอาปลานิลตัวที่ใหญ่ที่สุดในฝูง พวกมันลอยห่างไปราว สิบสองเมตร เขาแนหน้าไม้ไปที่ปลา แต่ก็ยังเกิดความไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใหญ่พอหรือยัง จึงสังเกตการอีกจักหน่อย และเมื่อมั่นใจว่า ปลาที่เขาเห็นนั้นตัวใหญ่ที่สุดในฝูงแล้ว เขาจึงตัดสินใจ แนหน้าไม้เพื่อจะยิงมันอีกครั้งลูกดอกขนาด สี่จุดสอง มิลลิเมตร ถูกยิงไปที่ตัวปลาในระยะ สิบสอง เมตร และแน่นอน เขาไม่เคยพลาด เพราะนี่คืออดีตผู้ช่วยจอห์นวิก หลังจากยิงไปแล้ว เขาก็สาวมันกลับคืนมาปลายสาย ปลานิลตัวน้อยขนาดใหญ่เติบ
ตัวใหญ่มาเสีย
แหลนจวดจวดสาวอยู่ไม่นาน เขาก็ลากปลานิลตัวดังกล่าว ขึ้นมาถึงโคก และนี่ก็คือปลานิลตัวแรกของเช้าวันนี้ ผลงานของเควิน อดีตผู้ช่วยจอห์นวิก เป็นปลานิลไซส์ไม่ใหญ่ รุ่นฝ่ามือ พอที่จะทอดเป็นแนวกินแลงได้อยู่ ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร แม้ว่าเราจะไม่ได้เจอปลานิลใหญ่ไซส์สองโลก็ตามที เทียบกับมือของเขาแล้วก็ถือว่าพอกินอยู่ นั่งท่าอยู่เทิงกกกระเดา สายลมเริ่มพัดแรง เควิน จึงต้องเปลี่ยนหมายมาในจุดที่อับลม พอจะได้เห็นตัวปลาบ้าง ในจุดนี้ก็เจอฝูงปลานิลน้อยอีกหนึ่งฝูง เลือกเอาตัวใหญ่สุด แล้วก็กระซวกมันขึ้นมาเหมือนเดิม โอกาสพลาดมีน้อยมาก เพราะระยะยิงไม่ไกล และน้ำใสมากในจุดนี้ ลากขึ้นมาไม่นาน เราก็ได้เห็นปลานิลตัวที่สองของวันนี้ ตกแลง ปลานิลทั้งสองตัว ถูกเควินนำมาลอยเล่นในกระทะน้ำมัน เนื้อของพวกมัน เหลืองสุกน่ากิน คุณยังคงมองเห็นรอยของลูกดอกบนเนื้อของมันได้อย่างชัดเจน ปลานิลทั้งสองตัว ถูกบรรจงทอด ด้วยความตั้งใจ พวกมันถูกทอด ด้วยไฟขนาดพอดี จนเหลืองงาม เมื่อได้แบบนี้คุณสามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นราดพริก กินกับน้ำปลา หรือจะโยนให้แมวสแต็กอยู่หลังบ้านก็แล้วแต่ ค่ำมืดจืดตา อากาศหนาวเย็น ไบรอันและเควิน ได้พากันมุดลงก้นห้วยของแม่น้ำดานูบ เนื่องจากปลาไม่กินเบ็ดไบรอัน เขาเลยอยากลงไปดูว่ามันมีปลาหรือไม่ ลงมาได้ไม่นาน เควินได้พบกับปลาคอใหญ่ลอยลายมุ่นเข้าไปในเหอะข้างฝั่ง เขาตามมันไม่ทัน จากนั้นได้งวกมาเห็นปลากดใหญ่ เป็นไซที่กำลังกินเลยทีเดียว แต่มันก็มุดเข้าไปในม่องขุน เขาจึงปล่อยมันไปก่อน จากนั้น เขาได้งวกมาเห็นฝูงปลาอีไทยจำนวนหลายตัวแตกโคบๆเลย แต่เนื่องจากเขาตีงแหงมันจึงเหลืออยู่ตัวเดียว เขาจึงจัดการ ยิงปลาอีไทยตัวนี้เป็นตัวแรก เป็นปลาอีไทยขนาดใหญ่ เนื้อแน่น และกำลังมัน เอาไปลาบถือว่าแซ่บเลย เขาโชว์ปลาให้เราได้ดูชัดๆ จากนั้นเขาก็มุดมาเรื่อยๆ จุดนี้ค่อนข้างที่จะฮกเติบ สาดส่องไฟไปมา เขาก็ได้พ้อกับปลากดอีกหนึ่งตัว มันแหลนเข้าที่คุณ เขาจึงซัดมั่ว แน่นอน มันไม่ถึก ส่วนปลากดตัวนี้เขาไม่พลาด เพราะมันยังไม่ได้เข้าม่องขุน ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าสองตัวแรก แต่ก็ถือว่ากำลังหมกเลยทีเดียว จากนั้นเขาก็มุดตามเหอะมาเรื่อยๆ ตามตูดปลายอั้นมา ไม่ค่อยเจอปลาเท่าไหร่ อากาศก็หนาวเย็น ไข่หำของทั้งคู่หดยุ้มเป็นลอนอยู่ในเบ้า ไม่สามารถคลำเห็นได้ในตอนนี้ จากนั้นไบรอันได้บอกให้เควิน มาดูปลาตัวนี้ เป็นปลาอีแปง หรือปลากระมัง แน่นอนว่าเขาไม่พลาด ใช้ลูกเหล็ก ยิงมันขึ้นมา เป็นปลาอีแปงหรือปลากระมังขนาดเขื่องเลยทีเดียว และหลายๆตัวนี่ลาบแซบ และนี่ก็ปลาของไบรอัน ที่เขาไปอักเอาอยู่คนเดียว ถือว่าได้หลายตัวเลยทีเดียว เนื่องจากอากาศหนาวเย็นมากพวกเขาทนไม่ไหวจึงต้องพากันขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่ก็เป็นผลงานปลาที่พวกเขาได้ขึ้นมาในคืนนี้ ส่วนใหญ่เป็นปลาที่ไบรอันยิงมาได้ แต่เควินก็เหมารวมว่าเป็นปลาตัวเอง เข้าทำนองที่ว่าปลาเขาเราเท่ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคกของเราในวันนี้ หากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราคนละสี่ห้าครั้งกันด้วย และอย่าลืมกดติดตามไบรอันได้ที่ เฟซบุ๊ก พลานกบ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี